ที่นี่เป็นที่สำหรับคนเข่าดีจริงๆ ทีมจ่ายตังเขาดำเนินการอยู่นะคะ ส่วนเราไม่ใช่ทีมจ่ายตังค์ <laughs> หนูหนาวเหรอครับ ดีมุมน่ารักมากๆเหมือนเกาหลีเลย เหมือนเกาหลีเนาะ
กูเหรอ
แต่น้ำของคุณก้อนแม่ก้อนอะไรนะ ไม่รู้โดนงูกินไปแล้วหรือเปล่าตรงนั้นอะ นานแล้วมึงถึงแล้วไอ้ตัว อะไรของมึงเนี่ย
เห็นไหมกูบอกแล้วว่ามันหลงทาง
มึงหลงแล้ว เช้าแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ตื่นแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะก็ออกมาถ่ายรูปเล่นกันตรงหน้าที่พักนะคะอันนี้คือหลังที่เราพักเมื่อคืนเขายังเปิดไฟอยู่เลยอ่ะน่ารักเนาะ อันนี้โดรนพี่ปัดนะไม่รู้ว่านางจะเก็บภาพอะไรมาได้บ้าง
ไม่ได้หรอก
โดนนางผ่านการใช้งานมาแบบหนักหน่วงแล้วนะ
เออตกมาหลายรอบแล้วแต่ก็ยังไม่พัง
อันนี้คือ ยังไม่พังแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้รูปไหมจ้า
สวัสดีครับโน่นนั่นนี่
พี่ตัว เมื่อคืนนอนหลับสบายปะ
สบายดีครับ อากาศเย็นสบายผ้าขนหนูอุ่น
อันนี้คือหลังที่พี่ตัวกับพี่ปัดนอนนะคะข้างล่างก็จะเป็นห้องนั่งเล่นเหมือนกันนะแล้วก็เป็นห้องนอนข้างบนนะคะเมื่อวานเรากินหมูกระทะกันตรงนี้แหละตรงริมลำธารนะกินตรงนี้เพราะว่ามีโต๊ะยาวนะคะ คนนั้นทำคอนเทนต์อะไรอยู่ไม่รู้คุณแม่ทำอะไรอยู่อ่ะ คุณแม่รับบทนักอ่าน 2022 นะคะอ่านหนังสือ
ไม่จบทีเรื่อง
ก ลางลำธาร เนี่ยต้องบอกเลยว่าทุกทริปนะที่เรามีแม่มาด้วยเราก็จะได้รูปสวยๆถ่ายรีวิวลงเพจด้วยนะคะ แม่คือทุ่มทุนมากปีนเอ่ยอะไรเอ่ยทำได้หมดจ้าเอ๊ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่แอตแลนติสนะคะ เปิด8 โมงก็เลยคิดว่างั้นก่อนทานข้าวเช้าก็ ไปคาเฟ่ก่อนดีกว่า เก็บสักหน่อย วันนี้เรากับแม่แต่งตัวคล้ายกันนะ
เนี่ยคิดถึงน้ำตาลน้อยน้ำเลย
เป็น โทนน้ำตาล น่ารักส่วนของพี่ปัด เป็นธีมท่อแป๊บค่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่
<laughs> เขาก็เข้ากับพี่ตั๋วอยู่นะ เพราะว่าเป็นแนวแบบ สีน้ำเงินน้ำเงินนะ แต่ว่าไม่เข้ากับเรา
คือกูเป็นลูกหาบไง แบบเนี้ย ต้มแต่ว่า
ที่นี่เป็นที่สำหรับคนเข่าดีจริงๆ ตอนนี้ก็คือ เดินลงบันไดอีกแล้วนะ
เนี่ยขนาด
80 บาทค่าเข้านะคะ
โอ้โห
แต่ว่าสามารถใช้ซื้อเครื่องดื่มแล้วก็อาหารในร้านได้ ก็แปลว่าต่อคนอาจจะต้องใช้ 80 บาท เป็นอย่างต่ำ น่ารักมากเลย เหมือนกับแบบเมืองนอกเลยอ่ะธีมอ่ะ
ครับ100
ทีมจ่ายตังค์เขาดำเนินการอยู่นะคะ
84 3
ส่วนเราไม่ใช่ทีมจ่ายตังค์
ขอ100อ้าว
มีกระต่ายด้วย
สรุป
ที่นี่เขาเลี้ยงน้องต่ายปล่อยแบบนี้เลย
ปั่นที่เข้า
น้องเคี้ยวข้าวตุ้ยเลย น่ารักไม่เคยเลี้ยงกระต่ายมาก่อนเลยอะ หนูหนาวเหรอครับ หนูหนาวครับ นั่งพิงกันสองตัวน่ารักเลย ที่นี่บันไดเยอะมาก นี่เราลงบันไดอีกแล้วจ้ะ
บันได บันได
I wish you the best. I sat on my father's grave. I smoked a cigarette, putting thoughts of you like him to rest, and I wait like an actor with scripted lines, absorbed in his own design. Too anxious to
ทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นไม่รู้อ่ะ
relate.
I made you a promise.
เดินกลับมาที่พักเขาเตรียมอาหารเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปบอกเขาว่ามาแล้วแล้วกันเขาจะได้เอามาเสิร์ฟนะ ผลไม้คือน่ารักมาก อาหารเช้านะก็จะมีข้าวต้มหมูสับนะคะ แล้วก็ มีสลัด มีผลไม้ไข่ลวกหรือไข่ต้มนะ แล้วก็ขนมปังปิ้ง ประมาณนี้ค่ะ ในเซตอาหารเช้ามี กาแฟดริปมาให้ด้วยนะ เราก็เลยเอามาดริปตรง ริมลำธารนะ จะได้ชิลหน่อย
เทนะจ๊ะแม่
ตัดไปที่คนนั้นไม่สนใจอะไรกินข้าวเช้าแล้วจ้ะ
I'd see the story through. Through hopeful endeavor, uncover great tone truth. Lonely is a word
ถ่ายกันจนอ่างสุดแล้วจ้า แม่ก็ยังฟินอยู่ข้างล่าง
we can't seem to articulate.
ตอนนี้ 11 โมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็คเอาท์จากที่ชนบทแล้วนะ ก็ถ่ายรูปกันเพลินมากนะ ตั้งแต่ทานข้าวเช้าเสร็จก็ยังถ่ายไม่หยุด ถ่ายจนพื้นทรุดพื้นสึกกันไปเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จ
จากที่นี่เราจะไปอีกคาเฟ่หนึ่งในแม่ลายก็คือตรงร้านอุตสาชงนะคะ คิดว่าน่าจะเด็ด แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเข้าเมืองแล้วนะ วันนี้ตอนช่วงบ่ายเราจะไปเที่ยวในเมืองกันนะคะ มีคาเฟ่ที่อยากไป มีร้านอาหารที่อยากไปลองนะ แล้วก็ตอนเย็นเราจะไปเดิน Winter Market กันค่ะ เดี๋ยวไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะในเมืองวันนี้จ้า
Oh, my friends don't care about everything as long as you got a story to bring. We'll take you along, take you along, take you along to some other.
ข้าวซอยลุงประกิตมาแล้วจ้า วันนี้เรามาถึงกี่โมงนะพี่ปัด บ่ายสอง
บ่ายสอง
บ่ายสองไม่มีคิวเลย
20
เนื้อพิเศษ
อันนี้ข้าวซอยเนื้อ
เศษ
เขาว่าที่นี่ข้าวซอยเนื้อก็เด็ดนะ เราสั่งข้าวซอยไก่ได้มาแล้ว ดี ให้แม่เดินไปซื้อตือคาโคมานะคะ ไม่เคยกินเหมือนกันอ่ะ
จริงเหรอไม่เคยกินเหรอ
คืออะไรอ่ะ
ถั่วทอด
เผือกทอด
ถั่ว
ถั่วทอด
เออแต่มันก็คือเผือกแหละแล้วมันก็ใส่ถั่วเขียว
เหมือนถั่วทอดตอนกินเจปะ
แป้ง ฮะ
เหมือนของทอดตอนกินเจปะ
เออคล้ายๆแหละ
ไหนไหนเอามาให้ดูหน่อย ก็มันเหมือนเป็นร้านดังนะ เป็นร้านดัง นี่ตือคาโคค่ะไม่เคยกินเลยเดี๋ยวลองกิน กรอบมาก
อืม
จากข้างในเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
เผือกแป้งแล้วก็ถั่วเขียว
ดี ดีมาก อันนี้ที่เมื่อกี้ให้แม่มาซื้อตือคาโคร้านนี้นะคะอร่อยมาก เอาอันนี้แต่แบบกาแฟไม่หวานได้ปะ โอ้กินหนอครีมนะ มุมน่ารักมากๆเหมือนเกาหลีเลย เหมือนเกาหลีเนาะ
กูเหรอ
ไม่
넌 어디서 왔니?
มาเช็คอินโรงแรมของคืนนี้แล้วนะคะเรานอนที่ Little Shelter นะอันนี้คือครั้งที่2ที่เราจะมาพักที่นี่แล้วนะคะ ชอบดีไซน์ของโรงแรมมากเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ ตอนนี้ ทำการ กำลังเช็คอินอยู่นะคะที่เรามาโรงแรมกำลังมีงานเฟอร์นิเจอร์อยู่นะคะ ก็เลยมีการ display พวกเฟอร์นิเจอร์ ตรงด้านหลังของโรงแรมนะถ้าไม่อย่างนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ เป็นลานโล่งๆชิลๆนะคะ ลิฟต์สามัคคีลิฟต์แน่นมาก เดี๋ยวเข้ามาดูห้องนอนแรกกันนะคะอันนี้เป็นห้องของเรากับเมฆนะห้องนี้เป็น type ใหญ่ที่สุดนะคะเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นห้องน้ำนะดูห้องน้ำก่อน เป็นห้องอาบน้ำ ก็มีห้องอาบน้ำอุปกรณ์อำนวยความสะดวกถือว่าครบอยู่นะคะ แล้วพอเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นก็จะมีแบบ โซฟาขนาดใหญ่เลยนะนั่งได้สักประมาณ 4-5 คนเลยแล้วก็จะมีทีวีนะคะข้างนอกเป็นระเบียงนะชมวิวแม่น้ำ ต่อมาเป็นตรงเตียง เตียงใหญ่ห้องนี้จะเป็นธีมสีขาวนะคะ แต่ละห้องก็จะมีแบบธีมสีไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ตอนดึกๆมันก็จะให้ฟีลลิ่งคนละแบบกัน ตรงนี้ก็จะมี ทีวีแล้วก็มีโซนระเบียงออกไปนั่งเล่น เนี่ยก็จะเป็นภาพรวมจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ มาดูห้องน้ำตรงนี้จะต่อกับห้องน้ำด้านในของตรงห้องนอนนะคะ กว้างมาก ที่สำคัญมีอ่างด้วย อยากแช่เลย สวยมากห้องนี้ อันนี้อีกห้องหนึ่งนะ เป็นห้องของพี่ปัดกับพี่ตั๋วนอนห้องนี้เป็นแบบเตียงทวินนะคะ ห้องนี้จะไทยเล็กกว่าห้องเรานิดนึง แล้วก็จะเป็นธีมแบบ คนละธีมกันอะมันจะออกแนว สีส้มๆน้ำตาลน้ำตาล เป็นแกรนด์แคนยอนจริงด้วย โรงแรมนี้ก็จะได้รางวัลดีไซน์นะ เพราะฉะนั้นดีไซน์เขาก็จะแบบ มีรายละเอียดแบบเนี้ย สวยเนาะ แม่ห้องนี้โอเคปะ สบายเนาะ
สบายห้องใหญ่ดีเขาตีเป็นสองห้อง
คาเฟ่ที่เท่าไหร่ไม่รู้จ้า อันนี้อีกหนึ่งร้านช่วงเย็นๆพาไปดูข้างในกัน
น้ำผึ้งมะนาว
ตัวกินกระชายขาวนะ เป็นเมนูที่แปลก เขามีพวกงานอาร์ตขายด้วยเนาะ น่ารัก จะได้เสียตังค์ไหมนะ ใครชอบพวกงานอาร์ตแล้วเป็นคอกาแฟแล้วว่าร้านนี้น่าจะโอเคนะคะ ชิลด้วยบรรยากาศ ดูเป็นแบบเท่ๆ cool ๆอ่ะ เอ้ยควรมา
My crew looking like the Bee Gees, walking on the street, we staying alive. No, we ain't never sleep, still we living out these sweet dreams.
คาเฟ่เมื่อกี้นะ ไม่ได้กินกาแฟแต่ว่าด้านนี้
Hit another beat, please play it out loud.
มา
The crowd saying, well, you're rhythmic, tell me, are you with me?
เป็นเหมือนโปสการ์ดรวม เล่มอ่ะ นี่ตอนนี้5 โมงแล้วนะคะ คาเฟ่ก็ ยังฮอปต่อไป
ใกล้ปิดแล้ว ทยอยใกล้ปิดละ แต่เราก็ยัง
ทำเวลามาก เพราะว่าจากร้านเมื่อกี้แล้วห่างมาอีก1 นาทีถึงคาเฟ่อีกร้านแล้ว มาร้านนี้นะคะ มาร้านนี้โอบ กินอะไรอ่ะ
โอบ
วัว
เกียวโตแล้วก็ไปเกียงชีสเค้กค่ะ บะเกียง
โอ้ย อลังการมาก โอ้ เมนูนี้คือถ้าใครอยากได้ Special Effect ก็คืออยากให้สั่ง เพราะว่าแค่ค่า Special Effect พี่เขาคุ้มละ ซึ่งแก้วนี้เป็นของคุณก้อนเมฆนะคะ คุณก้อนเมฆก็คือแม่ของเรานั่นเอง มีหลายชื่อมาก โอเค ส่วนขนมที่ไม่มีชื่อเป็นของเราเอง เฮ้ยทำไมไม่มีชื่อแม่ ไม่ได้สั่งน้ำก็เลยไม่มีชื่อเหรอ น้ำอร่อยปะ
น้ำอร่อย
แต่น้ำของคุณก้อนแม่ก้อน อะไรนะคะ ไม่คุ้นปะก้อนเมฆก้อนเมฆดีนะ ดี
อร่อยละมุน
น้ำของคุณตั๋วดีไหม ดีปะ ที่โอบเขาก็จะเป็นธีมแนว tropical นะ นี่ ตรงสวนก็จะมีแบบ ป่าดิบชื้นอะมี feeling แบบป่าดิบชื้นนิดนึง มีสวนให้แบบเดินได้ มีกิมมิกอะ มีความแบบสวนสวน แล้วก็มีน้องปลาด้วย เปิดวาร์ปมาที่อ่างแก้วมช ที่แบบ <laughs> ที่นาทีนี้ฮิตมากๆ ตอนนี้เรามาทำอะไรอยู่ รออะไรมืดแล้ว
เรารอตาตั๋วทำกิจกรรม กลางแจ้งของมัน
นานยัง พี่ตั๋วนะก็คืออยู่ดีๆมาตรงนี้ใช่ป่ะกะจะมาชิลอยู่ดีๆนางอยากไปวิ่งเว้ย
อยากไปวิ่งก็วิ่ง
นี่อยากไปวิ่งรอบอ่างแก้วใช่ป่ะ อ่างแก้วมช ตอนนี้ประมาณ10 นาทีแล้วที่หายไป ไม่รู้โดนงูกินไปแล้วหรือเปล่าตรงนั้นน่ะ มืดมากไม่รู้อยู่ไหนแล้วเนี่ย ผ่านไปประมาณ15 นาทีมันมาแล้ว รอมานานแล้ว กูปวดฉี่แล้วเนี่ย
แล้วแม่งเดี๋ยวดูงู
อุ้ยกูนึกว่าเป็นลมโอ้ย
แบบอยู่บนร่างมันนะ
มึงถึงแล้วไอ้ตัว อะไรของมึงเนี่ย
เห็นไหมกูบอกแล้วว่ามันหลงทาง
Staring out the window. Oh, with the red eyes, tell me his name has got you tangled up.
ต้องยอมรับเลยว่าที่เชียงใหม่เนี่ยที่เที่ยวที่กินเยอะมาก น่าแวะไปทุกที่ มากี่ครั้งก็ยังเก็บไม่หมดเลย ใคร plan มาเที่ยวยาวๆ น่าจะฟินน่าดู แล้วกลับมาเจอกันใหม่กับเชียงใหม่ EP สุดท้าย EP ที่ 3 อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้NonNunNeeด้วยนะ บ๊ายบาย